กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปลง mod พื้นฐานทางฝั่งของ Epic Game นะครับ ซึ่ง Scriphook V นะครับเป็นพระเอกของเรานะครับ หรือว่าเป็นตัวปัญหาของเราเลยนะครับ ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมดีใจด้วยนะสำหรับใครที่เล่นแพลตฟอร์มของ Epic นะครับผมดีใจจริงๆนะซึ่งผมก็ตื่นเต้นเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันตื่นเต้นเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยอะไรวะได้ตื่นเต้นเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ตื่นเต้นเหมือนคุณผู้ชมนะฮะสำหรับใครที่อยากจะลงนะครับก็สามารถลงได้เลยนะครับแต่ก่อนจะลงอย่าลืมสำรองไฟล์เกมด้วยนะครับทีนี้หลังจากที่เราลง mod พื้นฐานอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็สามารถลง mod ต่างๆ ได้เหมือนฝั่งของ Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำการดาวน์โหลดทั้งหมด 6 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น OpenIV นะครับ Scriphook V นะครับแล้วก็ LUA Plugin นะครับ scripthookv.net นะครับไม่ว่าจะเป็น Trainer อันนี้คือสูตรโกงนะครับคุณผู้ชมสามารถใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมถนัดตัวนี้เพราะว่ามันเร็วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็น mod ที่สามารถรันโฟลเดอร์สคริปต์นะครับจะเป็น negative UI ตัวนี้เลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะลงกันยังไงนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมทำการดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมสำรองไฟล์เกมนะครับ พอเราสำรองไฟล์เกมเสร็จใช่ไหมครับ ให้คุณผู้ชมนะครับทำการนะครับคลิกนะครับไปที่ OpenIV Setup ก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะฮะตามที่ผมได้เรียงไว้นะครับ ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จะเจอหน้านี้นะครับ ใครที่ถนัดภาษาอังกฤษก็ติ๊กภาษาอังกฤษไปนะครับสำหรับใครที่ถนัดภาษารัสเซียก็รัสเซียเลยนะครับอ่ะโอเค ติ๊กเสร็จนะครับ คลิกตรงนี้นะครับปุ๊บนะฮะแล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้คลิกไปเลยนะครับ มันบอกว่าจะมีการดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดนะครับ 28.6 นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับกด yes นะครับ แล้วก็รอให้เขาดาวน์โหลดเสร็จสำหรับใครที่ไม่มีเน็ตนะครับ แน่นอนครับต้องมีเน็ตนะครับในการลง mod นะครับ ไม่ว่าจะลง mod หรือเข้าเล่นต้องมีเน็ตนะครับ อย่าลืมสำรองไฟล์เกมด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอนะครับ รอให้เขาทำการดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เขากำลัง install อยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับผมโอเคมาถึงหน้านี้นะครับ ให้กดปิดไปเลยนะครับ แล้วจะมีไอคอนขึ้นตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับทำการกดเปิดขึ้นมาเลยนะครับปึ๊บนะฮะปึ๊บไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะถามหา location นะครับ หมายถึงว่าคุณเก็บเกมไว้ตรงไหนก็ให้เข้าไปตรงนั้นเลยนะครับ กดปึ๊บขึ้นมานะฮะไปที่Program Files นะครับ Epic Game นะฮะ Grand Theft Auto V นะครับ ไอตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เป็นไฟล์สำรองของผมนะฮะ อันนี้จะเป็นไฟล์เกมนะครับ คลิกไปเลยนะครับ เลือกโฟลเดอร์นะครับ มันจะขึ้นตัวหนังสือสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ กดไปเลยนะฮะปึ๊บนะฮะ แล้วก็กดไปอีกนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ รอให้เขาทำการรันโปรแกรมก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้งให้เสร็จสมบูรณ์นะฮะ ปึ๊บมาหน้านี้นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็กดกากบาทออกไปเลยนะครับมาที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมคำว่า Tool นะฮะหรือว่าเครื่องมือนะครับคลิกมานะครับ มาเจอ ASI Manager ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะให้คลิก install ไปเลยนะครับจะขึ้นเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ถนัดลงผ่านโฟลเดอร์ mod นะครับก็ให้คลิก yes ไปเลยนะครับแต่ว่าผมจะลงผ่านตัวเกมนะครับตัวเกมนะครับเพราะว่ามันจะลงง่ายกว่านะครับผมจะติ๊ก ออกแล้วก็กด no นะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับปุ๊บให้เป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กดปิดไปเลยนะฮะตรงนี้นะครับเรา setting เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็กดปิดไปเลยนะครับต่อมาทั้งหมดนะครับก็คือพระเอกของเรานะครับทั้งหมด5ตัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับโอเคให้คุณผู้ชมนะครับทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับปุ๊บนะครับพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับผมจะพิมพ์คำว่า mod เป็น mod นะครับ mod นะฮะโอเคนะครับกดนะครับสร้างโฟลเดอร์นะครับดับเบิลคลิกโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับโอเคเราจะได้หน้าต่างเปล่าๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมนะฮะเป็นหน้าต่างเปล่าๆอย่างนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาคลิกที่ Scripthook V ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับจะเจอหน้าอย่างนี้นะครับ มาที่ bin นะครับปุ๊บ ให้ติ๊กทั้งหมดนะครับยกเว้นตัวนี้นะครับเห็นไหม ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับผมจะพาไปช้าๆนะครับลากลงมาไว้ตรงนี้เลยนะครับที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับเห็นไหมเราจะได้2ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็กดปิดไปตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ LUA นะครับคลิกขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ทำการลากทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะลากทั้งหมดเลยนะครับ2โฟลเดอร์นะครับลากไปเลยนะครับปุ๊บนะครับแล้วก็กดปิดไปนะครับ มาตัวที่4นะครับจะเป็นตัวนี้ scripthookv.net นะครับคลิกเข้าไปนะครับ ทำการลากทั้งหมดเลยนะครับปุ๊บนะฮะวางนะครับปุ๊บนะฮะแล้วก็กดปิดไปนะครับ มาตัวที่5นะครับเป็นเทรนเนอร์นะครับตัวนี้นะครับของคุณผู้ชมเป็นยังไงก็ให้ลงอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้นะครับสามารถใช้แตกต่างจากผมได้นะครับแต่ว่าผมถนัดตัวนี้นะครับให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ จะเจอ2ตัวนี้นะครับนี่นะครับ2ตัวนี้นะครับดูดีๆนะครับ2ตัวนี้นะฮะ ลากเลยนะครับปุ๊บนะครับเสร็จนะครับแล้วก็กดปิดไปนะครับปุ๊บ ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับปุ๊บขึ้นมานะครับจะเจอเป็น negative UI นะครับให้คุณผู้ชมนะครับคลิกมาที่โฟลเดอร์สคริปต์ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการลาก2ไฟล์ตัวนี้เข้ามาไว้เลยนะครับแค่นี้นะครับผมอ่ะโอเคตรงนี้นะครับ ที่ผมทำไฟล์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำเสร็จปุ๊บแล้วก็กดปิดไปเลยนะครับเราจะได้เป็นโฟลเดอร์ mod อย่างนี้เฉยๆนะครับอันนี้คือโฟลเดอร์ mod พื้นฐานนะครับจะเร็วมากนะครับในการลงนะครับสำหรับใครที่ทำการลง mod บ่อยๆนะครับอ่ะโอเคพอเรารวบรวมทั้งหมดเสร็จใช่ไหมครับอันนี้คือ mod ที่ผมรวบรวมเสร็จนะครับอันนี้แหละครับนี่แหละครับ ตัวจริงแล้วครับที่เราจะไปไว้ในโฟลเดอร์เกมของเรานะครับทีนี้นะฮะให้คุณผู้ชมนะครับไปหาโฟลเดอร์เกมของคุณนะครับเก็บเกมไว้ตรงไหนก็ให้เข้าไปตรงนั้นเลยนะครับปุ๊บ Epic Game นะฮะ GTA V นะครับให้ก๊อปทั้งหมดเลยนะครับ วางเลยนะฮะลากมาวางเลยนะครับฟึบ กดแทนที่นะครับฟึบ เป็นอันเสร็จนะครับแค่นี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ mod พื้นฐานของฝั่ง Epic แล้วก็ Steam นะครับ Steam ก็ทำได้เหมือนกันนะครับฝั่งของ Steam ก็ทำแบบนี้นะครับฝั่งของ Epic ก็ทำแบบนี้นะฮะอ่ะโอเคนะครับพอเราลง mod พื้นฐานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็กดปิดไปนะฮะ mod พื้นฐานนะครับเมื่อเราลงเสร็จนะครับไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับส่วนโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจลงนะครับเดี๋ยวผมจะอัพไว้ให้นะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับเป็น mod ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะอัพไว้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงไป run เกมกันเลยครับผมปึ๊บ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจะเห็นได้ว่าไม่มีการหลุดหรือเด้งอะไรแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เทรนเนอร์ที่ผมใช้นะครับคือ F3 นะครับเทรนเนอร์ที่ผมใช้คือ F3 นะครับผมปึ๊บเห็นไหมฮะสามารถใช้ได้ปกติทั่วไปนะครับอันนี้จะเป็นโหมด option ของตัวละครของเรานะฮะ God Mode นะครับแล้วก็ไม่ติดดาวนะครับหลักๆที่ผมจะใช้คือ3ตัวนี้นะครับลงมาถึงตรงนี้นะฮะเห็นไหมนะครับอันนี้จะเป็นการ add เงินนะฮะ add ได้ทีละแสนดอลนะครับเห็นไหมจะ add ขึ้นนะครับเห็นไหม add ได้เยอะด้วยนะครับ อันนี้ mod ต่างๆนะครับอันนี้เป็น mod Vehicle Option นะครับหรือว่าเป็นเกี่ยวกับ mod รถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอมตะนะครับซ่อมรถต่างๆนานานะครับสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับแล้วแต่เทรนเนอร์ของคุณผู้ชมนะครับตรงนี้จะเป็นพวก body หรือว่า pet spawn อะไรต่างๆนานานะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมนะฮะอันนี้จะเป็น Vehicle นะครับหรือว่าการเสกรถต่างๆนะครับอันนี้จะใช้ได้หลายรูปแบบนะครับมีลูกเล่นให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือนะครับนี่นะครับผมจะเสกเรือให้ดูนะครับไม่ใช่ปึ๊บเห็นไหมฮะนี่คือเรือ <laughs> เสกเรือมาวิ่งบนบกนะฮะแล้วก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะผมว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะฮะเห็นไหม นี่นะครับเห็นไหม อันนี้คือรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับมอเตอร์ไซค์ของเรานะฮะปึ๊บมีเยอะเลยนะครับสามารถ เลือกได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นรถสปอร์ตนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเปิดรถสปอร์ตให้ดูนะครับอย่างนี้นะครับเห็นไหมจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับสามารถใช้ได้นะครับปกติทั่วไปเลยนะครับคือใช้ได้เหมือนที่ฝั่งของ Steam ใช้นะครับ ใช้ได้เหมือนแบบฝั่งของ Steam ใช้ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเวลา warp นะครับ เวลา warp นะครับไอตัว warp นะครับแล้วแต่เทรนเนอร์ของแต่ละตัวนะครับของผมนะฮะ เมื่อเราเลือกจุดนะครับ เลือกจุดเสร็จนะครับ เห็นไหมนะครับ นี่คือจุดของผมนะฮะ เลือกจุดที่เราจะวาร์ปไปเสร็จนะครับ กดตัว DEL นะครับ หรือว่าตัว delete ของเรานั่นเองนะครับปุ๊บ มันจะวาร์ปมาเลยนะครับ ก็คือเป็นความสามารถของเทรนเนอร์ตัวนี้นะครับอ่ะแล้วก็จะมีเปิดไฟเลี้ยวได้ด้วยนะครับ ก็คือตัว L นะครับ เห็นไหมจะมีไฟกระพริบนะฮะ มันไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับโหมดเวลาให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูไปด้วยกันเลยนะครับ อันนี้คือ mod พื้นฐานที่จำเป็นต้องลงนะครับ เห็นไหมครับ จะมีการกระพริบนะครับปุ๊บนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัว END นะครับ หรือว่าเปิดพวกแบบว่าไฟกระพริบไฟผ่าหมากสัญญาณเตือนต่างๆนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพอากาศก็เปลี่ยนได้นะครับ ลงมาอันสุดท้ายนะครับ จะเป็นโหมดสภาพอากาศนะครับ Extra Sunny นะครับ ผมจะกลับไปที่เวลาก่อนนะครับ กลับมาที่เวลาก่อนนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ การใช้นะครับ การใช้เทรนเนอร์ตัวนี้นะครับ ในการเลือกโหมดต่างๆนะครับ ก็คือใช้ปุ่ม number pad นะครับ number pad ก็คือฝั่งขวามือสุดนะฮะที่เป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับลองไปศึกษากันดูเลยนะครับ มันก็แล้วแต่เทรนเนอร์ของคุณผู้ชมนะฮะบางตัวอาจจะไม่ใช้แบบนี้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับ mod พื้นฐานก็จะมีประมาณนี้สำหรับฝั่งของ Epic Game นะฮะสามารถใช้ mod เหมือนฝั่งของ Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นข้อดีของผมเลยนะครับ จะได้ทำคลิปทีเดียวนะครับ ฝั่งของ Epic แล้วก็ Steam จะได้ลงเหมือนกันนะครับเป็นข้อดีเลยนะครับที่สามารถลงได้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เล่นฝั่งของ Epic Game นะครับก็ลงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ mod พื้นฐานนะครับที่จะลงนะฮะก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่จากผมได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับจริงๆก็มีแค่นี้นะฮะสำหรับ mod พื้นฐานมันไม่ได้มีอะไรมากนะฮะก็เป็น mod ที่เอาไว้ใช้ต่างๆ นานานะครับอ่ะอาจจะมีประมาณแค่นี้นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับไปเลือกลงดูกันเลยได้เลยนะครับ ไปพิจารณากันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะโอเคนะครับ พูดผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย